สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคนวันนี้ขอฟาดปากไอ้นกฮูกหน่อยนะคะ ทำเป็นออกมาร้องเพลงถุยสะถุน พอเจอนักข่าวสัมภาษณ์หน่อยฮึกเหิมนะ FC โคตรฮึกเหิมเลย เขาบอกว่ายังไงก็ต้องมีคนติดคุก พ่องตาย อีเหี้ย ปากหมาอย่างนี้ต้องโดนส้นตีน กูแม่ง คือตอนแรกก็ทำเป็นแบบว่าเชียร์ทั้งสองข้างให้กำลังใจทั้งสองข้างพอนักข่าวมาสัมภาษณ์หน่อยเห็นแสงหน่อยปุ๊บเอาเลยคะฮึกเหิมไอ้หน้าส้นตีน จริงๆ FC จริงๆไม่อยากจะด่าแต่เช้าอยากจะอวยพรให้ลุงพลยังไงลุงเราก็ชนะอยู่แล้ว FC นะคะคนทำดีก็ต้องได้ดีกูเห็นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันลุมลุงกูเนี่ย ชิบหาย ใช่ไหมคะ FC ทนเอาไว้นะคะลุงทนเอาไว้อดทนเอาไว้ นะ แม้แต่ไอ้นกฮูกนะคะตอนแรกทำเป็นโอ้ยผมเบื่อจังเลยผมอย่างนั้นผมอย่างนี้มีแต่คนว่าผมหาว่าผมเนี่ยพูดไม่เคยตรงกันไอ้เหี้ยแล้วมึงพูดตรงกันไหม ฮะสักครั้งหนึ่งอ่ะปี63มึงพูดว่าอะไรนอนที่เปแล้วเห็น ปีต่อไปมึงว่าอะไรเห็นลุงพลดุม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 มุดเข้าไปในกอพงกอไผ่เหี้ยอะไรของมึง ฮะปีที่3บอกอยู่ละอยู่ห่างไม่กี่เมตรนะ ไม่ถึงกี่เมตรนะเจอกันนะเห็นนะเห็นแค่นั้นแหละแต่มึงเคยบอกไหมว่าเห็นลุงพลอุ้มนะกูถามหน่อยสิมึงเห็นไหมเหี้ย ทำเป็นมั่นใจทำเป็นเชื่อ ว่าลุงกูเนี่ยโดนแน่ๆ เอาปากไว้กินข้าวดีกว่าคำที่มึงบอกว่าต้องมีคนติดคุก ชัวร์แน่นอน เก่งชิบหายเลย พวกมึงมันสารเลว พยายามที่จะยัดคนที่เขาไม่ผิดเข้าคุก กูขอให้เวรกรรมเนี่ยเอาพวกมึงให้หมดเลย แต่ละตัวนะคะ FC ออกมาเนี่ยเหี้ยๆทั้งนั้น เก่งจริงๆ ใครที่เชื่อมึงน่ะโง่ เหมือนอาจารย์อยู่คนหนึ่งที่เชื่อมึงเนี่ย หาบอกว่า เขาบอกว่ายังไงก็มีคนเห็น อาจารย์เอาอะไรมาพูด ไอ้นกฮูกเนี่ยนะ กี่ครั้งแล้วมันพูดไม่เคยตรงเนี่ยกี่ครั้งแล้วไปเชื่อมันน่ะ นี่อาจารย์มีสมองด้วย บอกไว้ คนอย่างไอ้นกฮูกมันโกหกตอแหล จะบอกให้ จะเอาตรงนี้เหรอกับเส้นผมเนี่ยนะ โอ้โหจะเอาไอ้นกฮูก มาบอกว่าไอ้นกฮูกเนี่ยเห็น มีคนเห็นเห็นยังไงเฮียกล้องวงจรปิดก็ไม่มีมึงจะมาเอาผิดกับคนที่เห็นโดยที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยนะกูถามจริงๆ พยายามที่จะปั่นกระแสกันจะดันลุงพลเข้าไปอยู่ในคุกกูดูแม่งเกือบทุกช่องเฮีย กูละสงสารลุงกูชิบหายเลย วันนี้นะขอให้ลุงกูนะ ยกฟ้อง 1,000,000%วันนี้ขอให้มีความสุขวันนี้ขอให้โชคดีด้วย ลุงกูจะโชคดีวันนี้กูบอกให้ พวกมึงแต่ละตัวจะเป็นหมากันหมด นะไอ้นกฮูกอีกตัวหนึ่งนะ ปากอย่างมึงอ่ะต้องเจอดี เก่งชิบหายเลย ตัวเองเป็นคนนั่งมโนจังกึมเองกับอีฮูก อีฮูกนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะ FC นั่งมโนนั่งมโนติดคุกต้องมีคนเข้าคุกแต่ละตัวนะคะ FC นะคะพยายามที่จะพูด ยัดเขาใส่ร้ายเขาป้ายสีเขา แม่งไม่มีใครรู้สักตัวหนึ่งแม้กระทั่งไอ้นกฮูกยังพูดลอยๆไอ้เหี้ยเนี่ย นะคะมันโดนจ้างมาไอ้นกฮูกเนี่ย มันโดนพวกไอ้ตัวตุ่นนี่แหละจ้างมา ไม่รู้เหี้ยอะไรหรอก แม้ทำเป็นเห็นเห็นเวลาก็ไม่ตรงกันลุงขึ้นไปกรีดยาง โอ้โหใส่ร้ายป้ายสี เก่งจริงๆนะมึงไอ้นกฮูก มึงขอให้เก่งจริงๆเถอะไอ้เหี้ย คนที่จะเข้าคุกก็คือมึง ก็คงไม่ใช่ลุงพล โอ้โหเชื่อจริงๆเลยคนอย่างมึงนะไอ้นกฮูก ตอนแรกๆก็ทำเป็นร้องเพลงผมให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย อย่างนั้นอย่างนี้ พอมานักข่าวมาเยอะหน่อยทำเป็นหำตั้งไอ้เหี้ย ทำเป็นแบบว่า โอ๊ย ยังไงเนี่ย 100% ผมเนี่ย ว่ายังไงต้องมีติดคุกแน่นอนงานนี้ <laughs> นักข่าวก็เอาไปเล่นกันเอาไปตีกินกันเอามาประโคมข่าวกันเพราะใครล่ะคะ FC เพราะไอ้หน้าหีนกฮูกนี่เองนะคะ กูอยากรู้จริงๆ ถ้าลุงกูเนี่ย ยกฟ้องตลอดกาลเนี่ยไอ้พวกเหี้ยหน้าไหนจะมาขอโทษลุงกูบ้างสัตว์ ตาละตัว งงจริงๆ FC แม่งลุมแทะเล็ม กัดลุงกูกันหมด ดีนะ ที่ลุงกูยังควบคุมสติได้ บอกว่าลุงพลไปหลังไมค์กับมันอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้หน้าหี มึงเอาหลักฐานมาสิว่าลุงพลไปคุยกับมึงหลังมงหลังไมค์อะไรของมึงเนี่ยไอ้นกฮูกไอ้เวร เก่งจริงๆเก่งทุกเรื่อง เรื่องโกหกตอแหลเนี่ยยกให้ไอ้เหี้ย มีอะไรจริงบ้างกูถามมึงหน่อยนกฮูกมึงมีอะไรจริงบ้าง ในตัวของมึงเนี่ย พูดไม่เคยตรงเลยสักอย่างลุงอ่ะ มุดเข้าไปในกอไผ่ทำเหี้ยอะไรกูถามมึง เอาเด็กไปซ่อนเหรอไอ้ควาย คราวหน้ามึงถ่ายรูปด้วยนะมึงมีโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ ถ่ายรูปด้วย ใส่ร้ายกันดีๆนะมึงเนี่ยใส่ร้ายกันดีพวกมึงเนี่ย โอ้โหเชื่อมันนะ FC พวกนี้แม่งสารเลว ยิ่งอีสางเน่านะอีสันดานเลวเนี่ยกลุ่มเดียวกันนี่แหละ นะคะบอกยังไงก็คง มันเชื่อหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างโหหลักฐานเหี้ยอะไรหลักฐานแม่งก็ไม่ จากข่าวทั้งนั้น อีนี่ไม่เคยขึ้นเขา นะฮะไม่เคยขึ้นเขาไม่เคยเห็นอะไรทั้งนั้น มีแต่มานั่งใส่ร้ายเขาเนี่ย นะนั่งแต่งนวนิยายกันแต่งนวนิยายที่จะเอาผิดคนน่ะ อีพวกบาปเวรทั้งหลายอ่ะ พูดแล้วมันของขึ้นนะ FC ดูสิโหประโคมข่าวใหญ่เลยประโคมข่าวยิ่งใกล้ๆถึงวันนี้โอ้โหเอากันใหญ่เลยพอถึง พยายามที่จะให้ลุงพลเนี่ยร้อนรน โอ้พวกนี้มันเหี้ยจริงๆนะ FC ไม่ไหวว่ะไอ้นกฮูกอีกตัวหนึ่งไอ้สารเลว นะ มึงอย่าเก่งจริงมึงอย่าเก่งให้มากนะกูบอกไว้ก่อน ปากดีปากหมาไปเถอะ คนอย่างมึงน่ะ นะ เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ไอ้เหี้ยเวลาก็พูดไม่ตรง แล้วไม่ใช่ตรงไม่เวลาอย่างเดียว FC แม่งไม่ตรงสักอย่างที่พูดออกมาเนี่ย ตั้งแต่ปี63จนถึงปี66ไอ้เหี้ยมึงพูดให้ตรงกันบ้างสิมึงอย่ามาออกมาโอดควรว่ามีแต่คนว่าผมพูดไม่ตรงแล้วมันจริงไหมล่ะ มึงพูดอะไรตรงบ้างไอ้นกฮูกกูถามมึงหน่อย มึงไปให้กับนักข่าวสัมภาษณ์นักข่าวอีกแบบหนึ่ง นะ มึงไปออกข่าวปี63อีกแบบหนึ่ง สารเลว ดีนะคะ FC ลุงเนี่ยไปตรงไหนเนี่ย นะ เขามีคนไปตลอด FC ลุงมีพวกไปตลอดเพราะลุงเป็นคนดีไงลุงเป็นคนอัธยาศัยดีไปตรงไหนไปมุมไหนเนี่ยแกก็จะชวนคนนู้นคนนี้ไป ดีชบุญมากๆใช่ไหมคะ ยังไงนะคะ FC วันนี้นะคะ ยังไงลุงกูเนี่ย ก็รอดปลอดภัยนะไอ้นกฮูกไอ้หน้าหี ระวังมึงให้ดีเถอะหนีข้ามเปรตเนี่ยปล่อยเปรตให้ได้ไอ้สัตว์ ปากดี วันนี้ยังไงเป็นกำลังใจให้ลุงกันนะคะ FC เราเชื่อมั่นในหลักฐานเราเชื่อมั่นในความยุติธรรม หวังว่าความยุติธรรมมันยังจะมีอยู่ในสังคมนะคะ ขอให้ลุงเรานะคะลุงเราเนี่ยยกฟ้อง1,000,000%นะคะ FC เป็นกำลังใจให้ลุงเรากันนะคะ FC ลุงกับป้า นะคะ เซ็งชิบเป่งเลย จริงๆ